สวัสดีค่ะพี่น้องอาอ้อยนะคะบ่ได้พ้อกันโดนโดนอีหลีได้พี่น้องมาเที่ยวดีกับมาเป็นแม่ค้าขายตำบักหุ่งนะคะร้าน ส้มตำบุญทิพย์นะคะ บุญทิพย์นี่คือนามสกุลของอาอ้อยค่ะพี่น้องนี่ ตำบักหุ่งนะคะมีหลายมี ทุกอย่างเลยค่ะอาหาร กับเขาเริ่มแต่10 บาทขึ้นไปนะคะอันนี้จะเป็นแคปปลานะคะเป็นโรงงานเพิ่นเอามาส่งให้อาอ้อยถึงหม่องเลยนะคะ มีหลายอย่างหน่อยเพราะว่าโรงงานมาส่งเองก็เลยได้เอาน้ำเพิ่นหลายค่ะแซ่บๆพี่น้องแล้วก็จะมีแก้วปลาร้ามีแหนมมีหมูย่อมีทุกอย่างค่ะไม่ละ10 บาทค่ะพี่น้อง ตำส้มพอดี เศร้ามื้อนี้วันอาทิตย์ก็เลยจัดยังบ่แล้วนะคะ แล้วก็เอาไว้ก็เฮ็ด
นี่นี่
ไก่ แล้วก็จะมีขนมจีนนะคะแต่รอน้ำก่อนนะคะแล้วก็ จุดเด่นของร้านเอาไว้ก็คือไก่หมุนค่ะพี่น้อง รถขี่ผ่านไปผ่านมาก็จะเห็นไก่หมุนนะคะไก่หมุนนี้จะเป็น ไก่หมุน หัวใหญ่นุ่มอร่อยใหม่สดทุกวันนะคะไก่หมุนนะคะ ถนนนี่จะเป็นถนนเส้นหนองสำโรงนะคะจะอยู่ทางเขาปากซอยบ้านบ่อสางคือบ้านเอาไว้นะคะเนี่ยลองสาดให้ลูกค้าดู ตรงข้างจะเป็นร้านผลไม้นะคะจะมีครบสุดแล้วอีกจุดเด่นของเราก็คือส้มตำแซ่บอร่อยเผ็ดแซ่บนัวเราต้องมีน้ำหวานอร่อยอร่อย เป็นสีนี้เลยนะคะ โอ้อันนี้จะเป็นชาเขียวนะเราจะมีทุกไซส์นะคะ
เข้มข้น
เราจะมีไซส์ ขอโทษพี่น้องมีไซส์ใหญ่ไซส์หน่อยนะคะอันนี้เป็นน้ำหวานของเจ๊อ้อมนะคะราคาย่อมเยาค่ะ กินตำส้มแซ่บก็ต้องกินกับน้ำหวานที่อร่อยลื่นคอนะคะถนนของเราจะอยู่เส้นหนองสำโรงนะคะเส้นใหญ่ค่ะเทศบาลหนองสำโรงเป็นเมืองใหญ่รองจากเทศบาลนคร
อร่อยค่ะ
ของจังหวัดอุดรค่ะถือว่าเป็นหมู่บ้านที่ใหญ่อยู่ค่ะพี่น้อง แล้วเราก็เข้ามาที่ร้านเรานะคะหน้าร้านจะสะอาดกว้างค่ะรถจอดสะดวกสบายขึ้นถนนนะคะ แล้วก็ที่อันนี้กำลังทำเตรียมของนะคะน้ำขนมจีน ตรงนั่งเท่ากับมีแค่เนี้ยพี่น้อง เอาไว้ก็ค่อยๆเรียกไปนะคะ นี่ค่ะ ลูกค้ากำลังมาร้านนะคะพี่น้อง สั่งส้มตำ สั่งได้ทุกอย่างนะคะ แฟนคลับอาอ้อยก็อย่าลืมอาอ้อยนะคะอาอ้อยกลับมาเราต่อไปเขาจะเจอ คลิปกับอาอ้อยเรื่อยๆขายตำบักหุ่งขายไก่ ทุกอย่างค่ะ ผู้อยู่กวางลูกใหญ่ก็สั่งได้นะคะเอาไว้ทำแก๊ปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะพี่น้อง